โดดลงไปเลย
ครับผมกับwangkham family ครับเดี๋ยวนี้จะจับปลาตาก่อน
เพื่อนดูเคสตามใหม่พ่อดิ
ของแม่
ของพ่อ
ผมเร็วเลย
ไปดิแล้วหนึ่งโดดเลยนะ
เดี๋ยวเราจะดูบอสก่อน
ต้องไปใส่
ดูไผ่
ดูไผ่ก่อนดูไผ่ก่อนน้ำยังบนเลย
แล้วหนึ่งไม่โดดเหรอ
เราเก็บข้างบน
ลดลงตั้งหลายได้
เหลียว
อุ้ยไผ่
เดี๋ยวแล้ว
ไผ่ไผ่ปลาใหญ่ด้วยโอ้ยมันเข้ากันหมดเลย
นี่นี่เอาพริกค่ะ
พี่เอาอันถุงก็ได้ไป
โอ้ยอย่าใส่เสื้อขาวลงไปนะญี่ปุ่นเลย
ออกมาจากไอ้พวกนี้
อายเห็นจ้าคนเยอะแยะ
รับตาแล้วจุเจ้าก็รับตาแล้วจะมีใครเห็น
พริกได้หรือยังลูก
มีแต่ห้ำเนี่ย
ไปนั่นหนึ่งจะลงไปด้วยดิอยากเห็นนั่นหนึ่ง
ใช่
ลงน้ำ
ลงไปด้วยสิ
เราเก็บข้างบน
ไปโอ้ยนั่นหนึ่ง
แบ่งหน้าที่กันสิ
นั่นหนึ่งเป็นคนเก็บ พวกเองเป็นกองเชียร์นี่ก็ยังก็ยังเตรียมกระยังแล้วได้ เตรียมกระยังแล้วได้
โอ้ยสะดุ้ง
เห็นเหรอ
ถือก้อนละพี่ถือสะดุ้ง
กุ้งได้ค่ะอยู่นะค่ะ
โอ้แหตีโอ้ออกแล้วปลามัน
เอามาให้เราปั๊มขา
ปลากระเดือดโอ้ยกุ้งลายเฮ็ดนี่กุ้งก็มี
เมื่อก้อยค่ะ
ได้อยู่กว้าง10 ตูได้
โอ้มันพลิกไปเลยแม่ตอนตีลงเลย
อ้าบอกว่าให้เก็บบักนาวคุณ
เดี๋ยวดูดตีมันลงก่อน
เอาอันนี้ไปใส่สิลูก
กระยังนี่ดิลูกแอมมาเอากระยังมาให้นะหนึ่งดิลูก
โอ้อันนี้มันกวนเลยต้องทำแบบนี้นี่
ว่ายน้ำเป็นอยู่บ่นะถามเดียวแล้วว่าว่ายน้ำเป็นอยู่บ่แล้วบอกคือตาได้หาลงเดียวว่าว่ายน้ำบ่เป็น
เนี่ยอันยืนบ่นี่
มีอยู่มีอยู่มีปลาตะเพียนอยู่ตำขาอยู่
โอ้ยชูด้วยเพราะว่ากลัวจมน้ำเหรอ
เคลียร์ตีนมันเข่าเลยอุ่มเอาเลยยังไม่ทันถ่าย
ตัวใหญ่บ่
บ่อยู่ได้นิดละเดี๋ยวเคลียร์ตีนมันเข่าไป
ล้อมขึ้นมาทึ่งล้อมขึ้นมาทึ่ง
อากาศก็ได้ทองหลายโพดมันอยากพูด
อายุมันอยากฮ้อนเนาะ บ่หนาวปานใด
โอ้ย บ่มีมื้อหนาวจักมื้อ
หานได้ลงน้ำเหรอ
โอ้
เอาไปได้กินน้ำ
นี่หน่วยใหญ่
ต้องเอาไม้ไผ่ลงมาซัก เขาจะมีหม่องพัก
นี่
เดี๋ยวไปเอาไม้ไผ่
นี่เด้ ไม้ไผ่นี่นึ่ง นี่ไม้ไผ่ยาวๆ นี่
มันยาวโคตร
นี่เด้ ตัวอันใหญ่นี่เด้สะ
เออ อันนี้ละ สิเอาอันนี้ละ
นี่เด้ ในหัวนี่เด้
ต้องบ่ได้ลอยไกล
นี่ห้าหัวนี่แม่ตัวนี้
นี่ นี่ ได้แล้ว
บ่มีปิงบ่ ฮะ ย่านแนวเดียวแล้วย่านปิง
จำได้ไหม ก่อนที่เราลงไปเล่นตรงเนี้ย เราลงไปปุ๊บ
นี่โอ้
แล้วก็ว่ายไปแล้ว จำได้ไหม ตอนแต่ก่อนอะ ที่แอมลงตรงเนี้ย แล้วแอมก็ว่ายพุ่ง
ก็แก่แล้วคนนี้น่ะ นั่นน่ะ อยู่ข้างในนะ
เด้ หน่วยบักใหญ่น่ะ บัดบ่เข้าไป
แอมไปนู่น
ยังพูดอยู่บ่
ก็ว่ายกลับมาไปนู่น
แอมมันไม่ได้เราให้รหัส
จริง เราว่าย
อุ้ย อุ้ย อยู่ที่ ดู
เออ มันไปใช้
เราจำ
เดี๋ยวมันก็เมื่อย เดี๋ยวแหนี่ละ ตอนกินเข้าไปเรื่อยๆ ตอนเข้าไปจะได้มันแหงงานเนาะ ตะเพียนกันตามขา
และถ้าจับไปจับมาปลาทำลงตกลงน้ำล่ะ ปลาทำเราตกลงน้ำ เอาก็ปลาที่หนักกว่าตัวพวกเราอะ แล้วมันกระด้งแล้วพวกเราฉลาม เพราะไม่งงหาผิดไอ้ที่มันโดนปลาลาก แล้วที่ยังถือคันเล็กๆ อะ แล้วเริ่มจากนั้นแล้วปลามันก็พุ่งลากไป
เออ อยากไม่ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ยังบ่สู้อยู่ สู้แต่ปลาน้อย
มันอยากลง
จับไม่ได้ ทำไมลุงแจ็คเวลาลงน้ำลุงแจ็ค ก็ที่เขา
มันยังบ่จม มันยังแล่นอยู่
เอาก็ถ้าให้มันเหลือมือจะได้รู้ว่ายังไม่จมน้ำ
แหยังฟู่อยู่กลางอากาศ
พ่อหายไปอย่างไร้ร่องรอย
ตาย
โอ้เมื่อกี้
ตายคาน้ำ
อ้วน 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 พ่อระวังชนไอ้ตัวเลยนะ ปลาไหลอะ ไฟฟ้า
ไฟฟ้าด้วยนะ
ไม่ใช่
เอาขึ้นกว่าตัวนั้นเนาะ มุด มุดเอาตีนมัน มุดเอา
ที่มาเรามีอะไรปลา
หายได้แล้ว ร่องรอยเลย
มาได้
น่า อยู่นั่น อยู่นั่นน่ะ ปลาใหญ่ โดดเอาเลยนี่
อุ้ย ปลา
กล้วยเกลือนะ กล้วยหอมบ่นะ คือหน่วยยาวเนาะ
หอมทองนะ
เอาดิ
อยู่เฮือนกำลังออกหวี มันหันต้นน้อยๆ นี่ อ่ะ สิบ่ใหญ่ดอกหวี
แล้วเมื่อกี้ที่เห็นตรงนั้นมันคืออะไร
อะไร บ่ได้ตึกโดนละเมื่อยเร็ว
ได้ไง
เมื่อยเร็วบ่ได้กั้นหายใจโดน
อ้าวตายแล้วทรงเนี้ย
ตายแล้วส่งนี้ ตายแล้วส่งนี้
ของมา
ลบแล้วแม่เด็กน้อยนะ
เด็กน้อยได้หนึ่งแล้วมื้อนี้
จับปุ๊บ
อ๋อเสื้อ
เอาบัดนี้เอา เอา เอา เอา
มาพี่พี
แอม แอมโชว์ดิ
จับ จับนั่นสิ
แอมโชว์ดิ
ปีนสิลูก ปีน ปีน ปีนหัวมัน
ไปลงไม่ได้นะ
เบิดทันใหญ่
ปล่อยปล่อยตัวนะเราเอารุ่นนี้ดีกว่า
ได้เอ็มบอกผลักคนอื่นตก เอ็มจะผลักเองอะลง
เอาเดี๋ยวพ่อโยนมาให้ ไปรอเก็บปลา
เอาใครจะเอา
เพิ่งยังมาห้ามลูก ยังมาไกลๆก่อน แล้วจังลบไปเอาเนี่ย ออกไกลๆก่อน
ออกไกลๆแล้วไม่ใช่ปลามันจะโดน
เอาลูก
แอมได้มาเลย
เอานี่
ปลาเนี่ยก็ตกได้
อ้างมาตีทำไมลูก
แอม น้าหนึ่งท้าว่าใครจับปลาได้เยอะสุดชนะใช่ไหม
ตัวเดียว
รางวัล
ตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นลูก
มันคลอมได้เยอะมาก
ซ้ายขวาใครถึงก่อน
ไปไหม
ซ้าย
นี่กรรมการเป็นผู้ฟังนู้นนี่กรรมการอ่ะ
โอ้โห ดูจากขนาด ใครถึงก่อน
เอา เอา เอา
มันซะมันตั้งกว้างอะเนาะ มันก็ไปตีบนะ เอาลากไปนั่นน่ะ
จักมันจักมืดแล้วละมา เอาตึกตอนไหนฮะ
ตึกดอยอ๋อมันนี่
ข้างหน้าบ่ป่วงปะ
ไว้ยายบ่อยู่
แม่นบ่ขาสะดุ้งเขาหาเอาลงเล็กน้อยซุนี่
ไพ่อยู่ในตัวนึงเนาะ ตอนนี้มัน
ให้ไปถ่า เขาจะไปถ่า
จะบ่มีบ่
มีแต่เพื่อนเลย
ขึ้นมา นี่ขนาดกุ้ง
คนกับมีแต่ผู้
เป็นลงแล้วแม่ โอเค
แอมเราเอาหมอยลง ลงดิ ลงเลยจมมิดแอม
ลงขอบ
จามแอมยังบ่เห็นแขนอยู่เบิ่งทรง
คือเป็นลายต่างนะ คือบ่สู้เลย มันลวงแล้วมาออกแล้วปะ
มันอยู่ไหนอะ
มันไปแฮงอีหลี ฟุดฟาดฟุดฟาด แหปะทีบัดนี้ แหปะที
อ๋อ มันปดอันนี้อีกไง
ต้องห่างๆ กว่านี้ มันบ่มีหม่อง
เฮาต้องเจาะฮูอีก เจาะฮู อันนี้เนาะ แก
ปลาตัวใหญ่ดีปลา
ต้องเจาะฮูใหม่เนาะ เจาะ
ไลฟ์สดบ่
ได้คลิป
อ๋อ แม่นนะค่ะ
เอาตามเสาวันเนี้ย
อิด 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 น้องหักเหล็กค่ะ
อีก 2 ปีไอ้เกลก็มาแล่นซอยเลย
ไอ้นี่ปลาตีหน้าเลย
โอ้ หนูหักล้างลูกมือค่ะ
ไม่ดิซักไปนี่บอก
เซ็นเตอร์
มาแล้ว
อะไรเยิง
จะไป และนี่คือ หั่นปลามาได้ไหม
บ้า
ปลานิล
เอาไปได้